อันนี้คือต้นต่อไปนะคะเพื่อนๆในพริกอันนี้เห็นป่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งต้นมันคือเป็นจั่งซี้พริกต้นนี่ แปลกแปลกประหลาดเนาะเบิ่ง มันก็ตัดใบมันออกจังซี่เด้พี่น้อง พริกอีหยังคือเป็นจั่งซี้ เนี่ยเบิ่ง พริกพริก พริกอีหยังคือเป็นจั่งซี้ แปลก เก็บง่ายน้ำจากเบิ่ง ตัดออก สองอาทิตย์กับบ่เน่าจ้ะ โอ้ย อันนี้เขา ยอดของเขา มันหล่ม ทับกัน ตัดออกเลย ยอด หล่มทับกัน ตัดถิ่มเลย เบิ่ง ตัดยอดมันออก แต่ไม่แต่ออกดอกผุนไม่แต่หน่วยหน่อยๆเต็มอยู่ ตัดออก ตัดยอดเขาถิ่มเลย ใบมันร่วงนะคะหน้านี้ เต่งกัน ขนาดว่าสองต้นไปแล้วเด้นี่นี่ต้นที่สามได้เป็น ห่วย ได้หลายโลอยู่ตัวนี้ไหม อืมจ้ะ งาม โอ้หักหมดเลยอ่ะ ดู นะคะเพื่อนๆ พริกในต่างแดนนะคะก็จะเป็น เผ็ดนะคะเพื่อนๆเผ็ดอีหลีค่ะพันธุ์นี้ค่ะนั่น อันนี้มันจะเดี๋ยวนั้นจะได้ตัดออกเป็นอย่างนั้นคือเอาหยอดมันออกเนาะพี่น้องมันเป็นล่านะคะเนาะเพราะว่าต้นมันเนี่ยค่ะกรอบมากเลยนั่นก็สิหักหักออกเลย เดี๋ยวเขากับปรุงใหม่จ้ะ เดี๋ยวนั้นฟีดเขาเขาจะปรุงใหม่นะคะเนาะบ่ให้เขาต้นสูง ตัดกิ่งเขาออก ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องสิไปเฮ็ดงานจันเด้ จ้ะเนาะ บัดนี้ก็สิเอาต้นมันเข้าไปไว้บ้านเนาะจ้ะเนาะ เอาไปในบ้านเนาะพี่น้องอีกจัก เอาต้นพริกไปไว้ในบ้านเนาะจ้ะพี่น้องโอเคค่ะฝากติดตามในเด้อ